กราบเรียนคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิจัยเรื่อง การหมักเหล้าส้มจากส้มสองสายพันธุ์ Experiment of Fermenting Liquor from Two Types of Orange โดยมีครูที่ปรึกษาคือ คุณครูอรรถวิโรจน์ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของประเด็นการวิจัยนะคะเหล้าส้มมีศักยภาพในการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ส้มนะคะ ซึ่งอาจเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าที่ขายส้มนะคะ ที่มาของการวิจัยในครั้งนี้คือ ต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับรสชาติของส้มสองสายพันธุ์ที่พบเจอในชุมชน และต้องการลดการสูญเสียของส้มที่มีขนาดตามที่ตลาดไม่ต้องการ หรือส้มที่มีตำหนิเพียงเล็กน้อยค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ 4.1 ศึกษาคุณสมบัติสายพันธุ์ส้มที่พบได้ในท้องถิ่นนะคะ 4.2 เปรียบเทียบสายพันธุ์ส้มที่พบได้ในท้องถิ่นนะคะ 4.3 พัฒนาปรับปรุงวิธีการและสูตรในการทำเหล้าส้มนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ได้สายพันธุ์ส้มที่พบได้ในท้องถิ่น ที่ซึ่งเหมาะกับสูตร ขั้นตอนการหมักเหล้าส้ม สามารถเพิ่มมูลค่าและเพิ่มรายได้ให้กับท้องถิ่นได้ค่ะ
ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตด้านสาระเนื้อหา การคัดเลือกศึกษาและเปรียบเทียบคุณสมบัติของสายพันธุ์ส้มที่พบภายในท้องถิ่น การพัฒนาและปรับปรุงขั้นตอนการหมักเหล้าส้ม เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นและรสชาติ เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง การเก็บรักษาโดยศึกษาการเก็บรักษาที่ทำให้เหล้าส้มมีคุณภาพในทุกด้านให้ได้ดีมากที่สุด ขอบเขตด้านกลุ่มเป้าหมาย คือ สายพันธุ์ส้มที่คัดเลือกมาทำการวิจัย และสามารถพบได้ภายในท้องถิ่น กลุ่มผู้ทดสอบ และประเมินคุณภาพของผลิตภัณฑ์จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ กรอบแนวคิด ตัวแปรต้น สายพันธุ์ของส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง และส้มโอ ตัวแปรตาม คุณสมบัติของเหล้าที่หมัก เช่น ปริมาณแอลกอฮอล์ สี กลิ่น รสชาติ ปริมาณน้ำตาล ความพึงพอใจของผู้ชิม ตัวแปรควบคุม เช่น ภาชนะที่ต้องใช้หมักจะต้องเหมือนกัน นิยามศัพท์ ส้มโอ การหมัก ผลิตภัณฑ์ เหล้าส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง สายพันธุ์
กรอบแนวคิดและทฤษฎี ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องคือ การถนอมอาหาร เพื่อเป็นการยืดอนุกรรมในการใช้ถนอมอาหาร และเป็นการไม่ทำลายรสชาติของอาหาร เป็นการถนอมอาหารที่อ่อนโยน โดยเฉพาะเกิดจากการหมัก เป็นการหมักแบบธรรมชาติ วิธีการดำเนินการวิจัย ศึกษาเปรียบเทียบคัดเลือกสายพันธุ์ส้มที่เหมาะแก่การหมักเหล้าส้ม ศึกษาสูตรและขั้นตอนในการพัฒนาคุณภาพอย่างสูงสุด จึงได้กลุ่มตัวอย่างส้มสองชนิดคือ ส้มโอและส้มสายน้ำผึ้ง จากนั้นจึงต้องเก็บรวบรวมข้อมูล ตั้งแต่การหมักเหล้าส้ม ตั้งแต่วันแรกจนเป็นการสามารถลิ้มลองชิมรสเหล้าส้มได้ ผู้ที่ลิ้มลองจะอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไป
ประชากรกลุ่มตัวอย่างคือ ผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี และกลุ่มตัวอย่างคือ ส้มสายน้ำผึ้ง และส้มโอ เครื่องมือที่ใช้ในการทำวิจัยคือ แบบสอบถามและการสังเกต รวบรวมข้อมูลโดยการใช้แบบสอบถาม และการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเหล้าส้มในแต่ละวัน และสอบถามผู้บริโภคเหล้าส้ม จากการทดลองการหมักเหล้าส้ม และบันทึกข้อมูล
การวิเคราะห์ข้อมูล ใช้การเปรียบเทียบ t-test คือ การเปรียบเทียบส้มทั้งสองชนิดว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร และเมื่อนำมาหมักแล้วนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร